สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฟอร์ด เอเวอเรสต์ และ EVEREST คันที่ผมนำมารีวิววันนี้เป็น EVEREST รุ่นไทเทเนียมพัทครับ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับในส่วนของข้อมูลรถยนต์ มารีวิวในส่วนของชุดแต่งใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือชุดแต่งของตัว Freeform นะครับ คันนี้นะครับที่เป็นรุ่นไทเทเนียมพัทเนี่ยเขาจะมีสีโครเมียมมาด้วยสำหรับลูกค้านะครับที่ยังอยากได้นะครับคอนเซปต์ความเป็นโครเมียมเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะฮะให้ดูนะครับนี่ตัวหนังสือตัวนี้ EVEREST นี่ยาวไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย เขาจะเป็นตัวครอบเข้าไปนะครับกับตัวกระจังหน้าเดิมของเราครับ และนอกเหนือจากนั้นเขายังมีไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟอาจจะกระพริบนิดนึงนะครับ ผมตั้งค่ากล้องแล้วแต่ไม่หายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับแบบเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีคำว่า Freeform อยู่ด้วย ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีดำเงานะครับ สวยงามนะตัวเนี้ยของจริงเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็ตรงกันชนครับ ก็จะเป็นงานครอบด้วยเช่นเดียวกัน เป็นงานครอบที่เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีเทาครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็ครอบในส่วนของไฟตัดหมอก เว้นเว้าให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็จะตัดสีด้วยสีเทานะครับ แบบเทาเข้มๆนิดนึงนะครับทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ เว้นเว้าให้ในส่วนของห่วงลากด้านหน้า มีสัญลักษณ์คำว่า Freeform อยู่นะครับ สวยงามนะ แล้วก็ครอบในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยครับ เห็นไหมไฟตัดหมอกยังเป็นโครเมียมเหมือนเดิม คันนี้รถเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวครับ คันนี้ทำการ wrap สติกเกอร์มาเป็นแบบสีเหลืองครับ แต่ถ้าหากว่าลูกค้านะครับไม่ชอบสีโครเมียมให้ผมเก็บสีให้ได้นะครับ ส่วนทางด้านข้างเขาจะมีคิ้วล้อมาด้วยครับ คิ้วล้อแบบนูนครับ สีดำเงา แล้วก็ตัวนี้ไม่มีการเจาะตัวถังครับ ส่วนคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับมาเป็นแบบสีดำและให้ดูนะครับมุมนี้นะครับ ดูกันเต็มๆหลังคาทำการ wrap สติกเกอร์นะครับมาเป็นแบบสีดำเงาทำให้ตัวรถดูมีมิติ แต่ยังคงความเป็นโครเมียมอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระจกแก้มด้านข้าง หรือขอบกระจกก็ยังเป็นโครเมียมอยู่นะครับ ส่วนทางด้านท้ายครับ ตัวนี้ ติดคาดท้ายคาเยน คาดท้ายคาเยนนะครับก็จะเป็นไฟ LED ลากยาวมาเลย ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีแบบนี้ด้วย ยื่นตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งในส่วนของไฟเบรกนะครับที่จะไม่เหมือนตัวอื่นเขาจะติดเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็จะติดเป็นแสงสีแดงแบบนี้เลยครับ ให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังครับ นี่สวยนะ หล่อนะ ดูสปอร์ตมากเลยนะครับ ติดชุดสเกิร์ตนะครับของฟรีฟอร์มนะครับ ซึ่งชุดสเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะอยู่ใต้เซ็นเซอร์ครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เว้นเว้าให้ในส่วนของไฟตัดหมอก และตัดด้วยกัน 2 สีคือสีดำเงากับสีเทา ปลายท่อทรงข้าวหลามนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวด้วยนะครับ ดูดุดันเลยทีเดียวครับ สำหรับลูกค้านะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเบื่อแบบเดิมๆ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก และสปอยเลอร์หลังเขาก็จะมีนะครับ นี่สปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตเลย มีสีแดงด้วยนะครับ สวยงามให้ดูมุมนี้ด้วย ให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นปีกขึ้นมา เข้างานกับในส่วนของที่เป็นด้านหลังนะครับ เสาที่เป็นสีดำเงาครับ ดูมุมกว้างอีกทีนึง หากว่าลูกค้านะครับ อยากจะมาชมของจริงเข้ามาดูได้ที่ Ford Auto Gallery นะครับ สาขาปทุมธานีครับ มีรถให้ท่านดู เข้ามาเลือกมาชมได้ครับ มีรถแต่งให้ดูหลายคันเลยครับ ยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ